อ่ะพี่มิวต่อเลยครับ
เหมือนลูกเราจะคลอดแล้ว
<laughs>
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวด้วยนะครับผม
ใช่ด้วยความที่แบบหลาย ๆ หลาย ๆ ซีนที่แบบเราถ่ายมาก็มีซีนที่เราอยากให้พี่ๆแฟนคลับได้รับชมด้วย เพราะว่า
ใช่ครับผม
มันเป็นซีนที่เรา พูดไม่ได้จริงๆอยากอยากให้ดูอยากให้ดู
ใช่ต้อง ต้องเรียกว่าคันปากมากๆเลยมีหลายๆสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับ
ใช่
มันจะโตขึ้นจากแบบซีซั่นหนึ่งเนี่ยอะไรยังไงบ้างเอ่ยพี่มิวครับสำหรับซีซั่น
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมในซีซั่นสองเนี่ยตัวละครจะโตขึ้นอีกเจ็ดปีก็คือเป็นเจ็ดปีอาถรรพ์ตามตามชื่อหนังสือครับผมก็จะเป็นวัยทำงานของธารไทป์
ครับ ได้ครับก็จะมีความรักอะไรต่างๆ ที่แบบมุมมองของตัวละครที่แบบอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีตัวละครหลาย ๆ ตัวที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันในเนื้อเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ครับผม
ฉากแบบว่า love ทรง love scene แบบ
มีคุณมา มีคุณมาแทรกด้วย
เออ
มีครับมี
อ่าเป็นไงฮะ
ใช่ก็ต้อง
เป็นไงคะเออ
มันตัวคนที่มาสร้างสีสันความแซ่บ
ใช่ระหว่างกลางเราเออ
เออ
ก็ถ้าเกิดคนที่ได้อ่านนิยายมาแล้วก็จะทราบว่าก็จะเป็นตัวละครเฟียส
อืม
ที่ได้เข้ามา ขั้นกลางระหว่างเรานะครับก็
ครับผม
อยากจะให้ดูว่าเขาจะใช้วิธีการยังไงในการแทรกซึมเข้ามาระหว่างธารและไทป์ครับผม
มีหวั่นไหวบ้างไหมฮะ
หมายถึง
หมายถึงเวลาเขามาแทรกซึมเรานี่แหละ
อ๋อก็ไม่ไม่บอกดีกว่าไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว spoil
เออ
แต่นอกจากตัวละครเฟียก็มีตัวละครอื่นด้วยนะครับ
ใช่
ที่จะเข้ามาแทรกกลางเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
แต่แต่จริงๆในเรื่องค่อนข้างจะมีบทดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเออ
เออ
โอ้ต้องเขาเรียกว่ามีดราม่าเพื่อให้มีการคืนดีกันครับผมเออก็จะได้เห็นซีนหวานๆที่ดราม่าหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งหวานเท่านั้นนะ
อ๋ออืมอ่ะ
แต่มันมีประเด็นดราม่าเหมือนกันนะเรื่องการทำงานผิดพลาดของทาง
ก็มันมีประเด็นดราม่าพี่มิว
พีอาร์
อ่า
อ๋อ
เรื่องโปรโมทซีรีส์
โปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยมันมีผลกระทบมาอย่างเราบ้างไหมฮะมิวครับ
โอ้โหเราผมรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเป็นนักแสดงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวโดยตรงเท่าไหร่แต่ผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยทำงานเต็มที่มากแล้วครับผม
ใช่
ก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนละกันว่าแบบทุกคนในทีมคือทำงานเต็มที่มากๆทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยครับ
ใช่ข้อไหนข้อไหนที่แบบเป็นคำติชมแล้วแบบเป็นข้อผิดพลาดอย่างนี้ก็ทีมงานก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับ
ครับมีโอ ครับมีโอกาสพูดคุยกับทีมงานบ้างไหมครับว่าความผิดพลาดมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดความผิดพลาด
อ๋อช่วงนี้ยังไม่ได้คุยกับทีมงานเลยครับ
อืม
ผมทำงานค่อนข้างเยอะด้วย
แล้วเรามีโอกาสเห็นหนังสือชี้แจงของทางค่ายที่ออกมาไหมฮะ
แต่เราได้ เราได้เห็นแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
หนังสือชี้แจงจากทางค่ายที่
ที่ทางค่ายออกมาชี้แจง
หนังสือชี้แจง
ออกมาว่าเออเกิดความผิดพลาดต้องเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยนั่นแล้วนี่
อืม
อืม
อันนี้ยังครับอันนี้ยังเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่
อืม
ตกใจไหมฮะเพราะว่าจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ตกใจ
ตกใจไหม
ตกใจไหมครับ
ไหม ที่ต้องเปลี่ยนทีม
ตกใจไหม
โอ
ประชาสัมพันธ์
้
อืมก็ คือมันตกใจไหมมันก็ตกใจแหละแต่เราก็เข้าใจว่าพี่เขาก็เต็มที่กันทุกคนอยู่แล้วก็อยากให้แบบแฟนๆให้กำลังใจกันมากกว่าแต่ถ้าเกิดเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติตรงไหนที่มันเป็นจุดผิดพลาดเงี้ยทีมงานเขาก็พร้อมแก้ไขครับ
ใช่ครับผมก็เข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกครับผม
เราคิดว่าแบบที่ผ่านมามันเหมือนเหมือนเหมือนไหมเราได้เห็นแบบโปสตรงโปสเตอร์ที่มันเออคล้ายกันกับแบบของอีกแบบฝั่งหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยของเกาหลีว่ามันเออเหมือนกันเป๊ะหรืออะไรไงอะไรอย่างเงี้ยมิว
โห
มิว
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
หรือเรา
นี่ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวไว้จะเข้าไปดูแล้วกันว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ได้
อืม
ถามในเรื่องมุมมองการรับงานในอนาคตของทั้งคู่หน่อยค่ะว่าเออจะมีแนวทางหรือว่ามีแผนอะไรยังไงบ้าง
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
รับงานหมายถึงรับงานยังไงครับ
มาถึงงานต่อไปเนี่ย
เป็นรูปแบบอื่นๆสไตล์อื่นๆบ้างไหมที่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
เอองานแบบ
อ๋อ
อืม
ก็ถ้าเกิดต้องต้องดูดูที่พี่ๆลูกค้าแหละครับว่าเขาอยากให้รูปแบบงานเป็นแบบไหน
ในงานในอนาคตเหรอ
จริงๆเราก็พร้อมรับทำรูปแบบแล้วครับ
อืม
กลัวจะยึดติดภาพเดิมๆไหมคะกับการแบบว่าเออเล่นซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยกับการรับงาน
รถจะแบบ เออมิวกราฟเดี๋ยวแบบพอไป รับงานเดี่ยวกันแล้วคนจะแบบไม่อินไม่ไม่ฟินอะไรอย่างเงี้ยเราหวั่นไหมเอาพี่มิวก่อนก็ได้
อ๋อ ก็สำหรับผมนะครับผมผมผมเข้าใจว่าแฟนๆทุกๆคนเนี่ยนับถือเราในฐานะของนักแสดงในเป็น individual ในแต่ละคนด้วยครับผมเพราะว่าเราสองคนก็ มีงานของตัวเองที่เป็นงานเดี่ยวเยอะมากเหมือนกันก็แฟนๆก็สนับสนุนทั้งงานเดี่ยวทั้งงานคู่เพราะว่าแฟนๆน่ารักมากจริงๆที่คอย
ใช่
support ทั้งเอ้ย น้องกัฟมีงานเดี่ยวก็ support ผมมีงานเดี่ยวก็
ใช่ยัง
support ด้วยแล้วงานคู่ก็ support อยู่แล้วด้วยก็แฟนๆน่ารักมากเลยแล้วก็พร้อมที่จะให้เราทั้งสองคนเติบโตไปในทางของตัวเองด้วยครับผม
ต้องครับก็อย่างสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยปั่นเทรนปั่นแท็กด้วยพอพี่มิวมีงานเดี่ยวแฟนคลับผมก็จะไปช่วยกันถ้าเป็นงานคู่ก็ร่วมใจกันไปเลยครับ
ใช่
<chuckles> เข้าใจ
มีเยอะไหมฮะช่วงนี้
งานคู่มีเยอะไหม
งานคู่จะมีเยอะไหมฮะใกล้ปลายปีแล้วด้วย
พวกนี้เยอะไหมครับ
โหเดือนเดือนนี้เยอะ
อีเวนต์เยอะ
ใช่ใช่
มาก
เออ
ใช่
เดือนนี้งานคู่เยอะมากๆครับผม ก็เป็นช่วงที่ซีรีส์
แบ่ง
on air ด้วย
มีแบบเวลาพักผ่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่มิวพี่ครับดูแบบช่วงมันมาอัดแน่นช่วงปลายปีด้วยอะไรด้วยครับ
ก็ได้นอนตอนกลางคืนครับ
ใช่ใช่
<laughs>
ก็นอนนอนแหละครับแต่อาจจะได้ได้นอนน้อยกว่าปกติหน่อย
โอ้
อ่ะอย่างมิวบ้างค่ะ เห็นว่ามีโซโล
อ่ากำลังจะมี
่เออกำลังจะมีโซโล่เป็นยังไงคะ เตรียมไปถึงไหนแล้วเอ่ยโซโล่เดี่ยว
Solo is not new solo แล้วครับ
เออ <chuckles>
<laughs> ก็เดี๋ยวซิงเกิลสองใช่ไหมครับผมซิงเกิลสองก็เดี๋ยวจะ
ซิงเกิลที่สองอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกแล้วว่าที่แถลงข่าวคือที่ไหนครับผมก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวเปิดตัววันที่
อืม
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนมาด้วยนะครับผมก็ใหญ่แน่นอนแล้วก็มีให้แฟนๆเนี่ยได้ register เข้าไปฟรีด้วยครับผม
เป็นในรูปแบบเหมือนเกาหลีเนาะ fansign อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ของ fansign เป็นแยกอีกงานหนึ่งครับ fansign นี่สำหรับคนที่ซื้ออัลบั้มแล้วได้
อืม
Golden Ticket ไปแต่ว่าอันนี้เป็นเป็น press conference ครับผมก็จะมีเชิญนักข่าวทุกคนแล้วก็เชิญแฟนๆทุกคนมาในงานด้วยน่าจะหลักพันนะครับที่เชิญมาแฟนๆมาฟรีเลยครับ
อือหืออ่ะอย่างกัฟอะคะจะมีบ้างไหมเอ่ยเออซิงเกิลให้แฟนได้ออกมาโชว์
ยังไม่มี ก็มีแค่แฟนผมหายแหละครับแค่นั้น
เออ
อ่าแฟนผมมา
ส่วนผลงานเพลงอื่นๆก็ ยังไม่แน่ครับอาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้
อ่า
ติดใจไหมฮะงานเพลงครับ
อะไรนะครับ
ติดใจงานเพลงบ้างไหมฮะ
ติดใจงานเพลงไหม
ติดใจไหมติดใจไหม
ก็พอได้ร้องบ่อยๆมันก็รู้สึกว่าก็ชอบชอบร้องมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนเราก็เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบร้องเพลงแต่ว่าพอได้แบบ
อ่า
ได้ร้องเพลงได้ร้องบ่อยๆได้ฝึกบ่อยๆมันก็เริ่มเออเราก็พอร้องได้แหละ
อ่า ยังไงคะพี่มิว
ครับ
อืม
ที่น้องร้องได้
อ่าจะน้อง
เฮ้ยร้องดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับผมก็เห็นการพัฒนาของน้องผมก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็เห็นการพัฒนาของน้องเหมือนกัน
<chuckles> เออ
อยากให้ไปดูคลิปตอนตอนที่เราถ่ายทันทันวลัยอ่ะที่ตอนนั้นพี่มิวเล่นกีตาร์แล้วผม
ตอนนั้นเลย
เออ
ร้องเพลง
อ๋อ
อะไรร้องอะไร
มีต้องมี train train อะไรให้น้องบ้างไหมเออเรื่องกับ
ช่วย ช่วย train ไหมมิวช่วย train ไหม
train การร้อง
เออ
มันก็นี่แหละครับเวลาไปตามงานต่างๆก็คือช่วงแรกๆจะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยจะจะร้องด้วยกันตลอด
เพลงเรา
อืม
แต่หลังๆก็พยายามจะให้น้องได้มีโอกาสได้ร้องเองด้วย ให้เขามั่นใจมากขึ้นใช่ครับ
ประสบการณ์จริงครับ
ใช่ต้องสอนด้วยประสบการณ์จริง
ลงลงสนามจริง
เมื่อกี้บนเวทีตื่นเต้นไหมอะคะ
ก็นิดหน่อยครับเพราะว่าเราก็วันนี้วันนี้เจ็บคอด้วยก็เลยอาจจะแบบ เสียงสั่นๆนิดนึงเออ
แต่ทำดีแล้วนะวันนี้
ขอบคุณครับ
ก็ได้
ได้เรียกเสียงกรี๊ด
<laughs>
ถามถามถึงเรื่องอนาคตของการแบบทำสตูทำเพลงตรงนี้หนึ่งได้ไหมคะว่าแบบเรามีแผนข้างหน้ายังไงบ้าง
อืมแพ้แล้วครับผมก็จะมีปล่อยอัลบั้มเต็มช่วงปีหน้าครับผมก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบ ซิงเกิลได้ตอนนี้ก็เตรียมแผนไปหมดแล้วครับผมสำหรับงานเพลงนะครับแล้วก็พอหลังจากปล่อยอัลบั้มเต็มก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับผม
แล้วอย่างเรื่องเรียนของตัวมิวล่ะคะเห็นว่าตอนนี้ก็ปอเอกอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้เราแบบยังไงบ้างเรื่องแบ่งเวลาหรือว่าการเรียนตรงนี้หนักไหมยังไงบ้าง
โหตอนนี้คือตัวงานวิจัยเนี่ยมันโดนเอฟเฟกต์ด้วยโควิดมากๆเพราะว่างานวิจัยปอเอกผมอาจจะไปหนักที่ธุรกิจของด้านสายการบินแล้วก็ ด้านโรงแรมครับมันก็เลยโดนโควิดเต็มๆแล้วทีนี้ไอ้ตัว math model ที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแนวงานวิจัยดีไหม adapt กับงานที่เราใช้เลยเช่นแบบการการจัดการกองถ่ายหรือว่าวงการซีรีส์ต่างๆอะไรพวกนี้กำลังคิดอยู่ครับผมว่าจะ adapt ดีไหม เพราะว่าก็สนใจหลายเรื่องก็ที่สนใจก็มีเรื่องการศึกษาด้วยตอนนี้
ซึ่งสาขาที่เรียนนี่ของเรียนนี่คืออะไรนะคะ
วิศวะอุตสาหการครับผมก็คือเป็นวิศวะที่ management หมดเลย
ก็อยากจะเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของงานได้
ใช่ใช่ครับผมก็สามารถ apply กับธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆได้หมดเลยครับผม
กับใกล้รับปริญญาของเรา
ครับรับปริญญาฮะ
เออ
วันรับปริญญาค่ะ
ครับ
เป็นไงฮะตอนนี้
ก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วครับอีกสองวัน
ใกล้อะไรใกล้แล้ว
อืม
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็เห็นแต่รุ่นพี่เขาแบบได้รับได้อะไรมาเนาะเราก็ ถึงคิวเราแล้ว
เออ
เราก็คง
อ่า
ภูมิใจแหละภูมิใจด้วย
อืมแฟนคลับอาจจะลุ้นว่าชวนพี่มิวไปด้วย
ไปกับเออพี่มิวจะไปมีของขวัญหรือเซอร์ไพรส์อะไรยัง
เออ แสดงความยินดีไหมเออ
ผมผม
ไงไหมครับ
ไปวันที่สิบสองครับผมวันที่สิบสองน่าน่าน่าจะช่วงประมาณสามถึงสี่โมงประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่เราๆนะ
ประมาณนั้นครับผม
ของของของขวัญมีเตรียมไว้ให้น้องหรือยังหรือเดี๋ยวไปลุ้นเอา
เด็กมันก็ยี่ไป
ไปเตรียมบ้านบ้านของเล่นอยู่ เห็นพูดหลายรอบแล้วอยากได้บ้าน
ว่า
<laughs> จะไปซื้อบ้านของเล่นไหม
เออ
เอาละสีอะไรดีครับสีชมพูไหมครับ
เอาเอาตึก
ตึก
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
<laughs> เป็นตึกใช่ไหม
เป็นตึกเป็นตึก
อ๋อ